UNC ของเรานะครับมาพร้อมกับ UNC เอ วา ครับอะไรคือ UNC เอ วา ธรรมดาเมื่อตอนของกราฟเนี่ยตอนเทปกราฟเนี่ยนะฮะผมได้มีการเปิดให้ฟังไปแล้ว UNC เนี่ยนะครับเขาจะเอาก้างปลากระดูกปลาเนี่ยมาทำเป็นคอลลาเจนต่างๆนานาให้เราได้กินกันนะฮะแต่ตัวนี้ไม่ใช่นะฮะ ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นลิขสิทธิ์แอสตาเรียลจากญี่ปุ่นด้วยนะฮะช่วยเรื่องของงานผิวครับคือช่วยเรื่องของเวลาที่เราไปออกแดดมันจะทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยหมองคล้ำนะฮะมัน recover ได้เร็วมากเวลาไปทะเลบางคนเนี่ยนะก็จะรู้สึกเลยว่าเอ๊ะทำไมผิวฉันคล้ำจังเลยแล้วมันกลับกว่าจะกลับมาที่แบบเออให้ขาวใหม่เหมือนที่เราเคยเป็นเนี่ย มันนานแต่ตัวนี้อย่างที่บอกฮะมัน recover ได้เร็วมันจะกลับมาเร็วมากนะครับแน่นอนครับเรื่องราวของความชุ่มชื้นนี่ก็มีเหมือนกันนะเวลาเราล้างหน้าเสร็จแล้วเนี่ยนะฮะมันจะรู้สึกได้เลยว่ามันชุ่มชื้นนะครับคนที่ผิวไม่แห้งนะฮะก็สามารถที่จะกินได้นะครับเพราะกินไปแล้วมันจะไม่ค่อยเหี่ยวเออนะฮะแล้วก็เวลาที่ผิวเราแห้งเนี่ยนะฮะคุณจะรู้สึกคันยุบยิบตามตัวถ้าเกิดว่าคุณกิน UNC เอ วา เข้าไปเนี่ยผมบอกเลยว่ามันจะช่วยลดได้บ้างแต่บอกนะมันไม่ใช่ยานะไม่ใช่บอกกินเข้าไปแล้วมันหายไม่ใช่นะฮะมันแค่ช่วยนะครับมันมีส่วนผสมของเซรามายฮะมันถึงได้ช่วยได้เนี่ยนะครับวันไหนนะที่เราอยากจะโชว์ผิวนะครับเวลากล้อง close up เราถ่ายลงถ่ายรูปอะไรแบบนี้แล้วต้องการโชว์งานผิวบางคนไม่อยากแต่งหน้านะฮะก็สามารถที่จะโชว์งานผิวได้เพราะผิวมันก็จะแบบละเอียดมากขึ้นดูให้มันรู้สึกเออดีมากขึ้นแต่ว่า มันไม่ได้กินเดี๋ยวนี้แล้วเป็นเดี๋ยวนั้นไม่ใช่นะมันต้องใช้เวลาในการที่กินไปเรื่อยๆคือมันเป็นตัวช่วยคุณผู้ชมครับแล้วก็มาช่วยเรื่องของรอยแดงรอยดำต่างๆนานาได้ดีมากด้วยนะฮะสำหรับวันนี้นะครับโปรโมชั่นดีมากๆนะฮะ UNC เอ วา สาม กล่องนะฮะพร้อมกับ UNC Calcium Plus หนึ่ง กระปุกนะครับและแถมฟรีไปเลยนะฮะสำหรับ Nutra C ครับวิตามินซี ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งกล่องนะฮะทั้งหมดนี้ปกติแล้ว สี่พันหกสิบ บาทไม่ต้องจ่ายครับจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับยังไม่พอนะฮะยังมีนี่ด้วย กระเป๋าหมี UNC ให้ไปอีกหนึ่งใบนะครับติดต่อตอนนี้เลยนะครับที่ตัวแทนทั่วประเทศย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับ UNC วันนี้โปรโมชั่นดีๆนะฮะ UNC Calcium Plus หนึ่ง กระปุกนะฮะบวก UNC เอ วา สาม กล่องรับฟรีไปเลยนะครับ Nutra C วิตามินซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งกล่องทั้งหมด สี่พันหกสิบ บาทไม่ต้องจ่ายนะครับจ่าย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับยังมีกระเป๋าหมีแบบนี้ให้ด้วยอีกหนึ่งใบนะฮะติดต่อตอนนี้เลยนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับทักไปด่วนตอนนี้เลยนะครับ